อันยองหวัดดีทุกคนวันนี้เบนจะพาทุกคนมากินอาหารไทยที่ร้านหนองคายกันจ้า หรือที่อีกหลายๆคนเรียกว่า Amazing หนองคายจ้า แล้ววันนี้เบนก็มากินข้าวกับน้องสาวนั่งอยู่นั่นเองนั่นคือน้องสาวจ้า นี่กำลังรื้อข้าวของให้ดูอยู่จ้าและนี่ก็แบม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 มีลูกแบมแบมด้วย
ไก่ทอด ไก่ทอดยังไม่ถ่ายกินกับตำส้มแต่ตำส้มยังไม่ทันมาถ่าจากแป๊บอันนี้บาวิน
อันนี้จะหมดแล้วจ้ะ
ชานมเย็นเหรอเออชานมเย็นแล้วก็มี
ใช่ อร่อย
ข้าวเหนียวรูปหัวใจ อันนี้ตำปลาจ้าอันนี้ตำปลาจ้าอันนี้ต้มยำกุ้งว่าแล้วว่าอีกกับรีวิวอีกไปข้าวเหนียวแล้วนึงจ้า ข้าวเหนียวนิ่มเลย
แล้วคือแบบตำป่าน่ากินต้มยำก็น่ากินรสชาติคือแซ่บจ้าก็คือแบบอร่อยเอาจริง อร่อยจริงๆนะต้มยำเนี่ยจะแบบ เปรี้ยวๆหวานแต่ก็แซ่บอ่ะมันเป็นรสชาติต้มยำคือบ้านเฮาน่ะแหม ก็คือแบบ กินแล้วหายคิดฮอดบ้านส่วนไก่ข้างๆนั้นเอามากินกับตำส้มจ้าเขามีน้ำจิ้มให้เด้บ่จิ้มจ้าเอามาแกมกับตำส้มจ้า
นี่จะเฟล ว่าเลยว่า
อันนี้ก็ให้น้องตักให้จ้าเป็นต้มยำกุ้งกรุบกรับกรุบกรับ
โอเค
โอ้ยพากไปน้ำลายก็แตกไป
นี่ทุกคนอันนี้ต้มยำกุ้งที่ตักใส่ถ้วยมาแล้ว กุ้ง แซ่บอันเดี๋ยวจะไปดูกิน อันนี้ตำปลา หอยเป็นหอยนะทุกคนหอยเป็นหอย แล้วหน่อเป็นหน่อด้วย เปรี้ยวหวานพอดี นี่ส่วนนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนิ่มดีนะ ข้าวเหนียวนุ่ม โอเค
และราคาวันนี้ที่กินหมดไปนั้นอยู่ที่ 49,000 วอนจ้าถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 1,400 บาทโดยประมาณจ้าถือว่าคุ้มค่าราคาอาหารจ้าเพราะว่าแซ่บจ้าส่วนรูปภาพพวกนี้เราไม่เน้นสวยแต่เราเน้นฮาจ้า บ๊ายบายแต่ผู้ใดอยากกินนะก็มากินตามเด้อจ้าอยากจะบอกว่าแซ่บ เอ้าบริโมเด้มาลองเบิ่งจ้า